กด Push Button Start แมกเนติก ทำงาน ทามเมอร์นับเวลา ตัดการทำงานของแมกเนติกนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อวงจรสตาร์ทมอเตอร์ด้วย Push Button Switch หยุดทำงานมอเตอร์ด้วยทามเมอร์ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ฟิวส์ Push Button Switch Magnetic Contactor Overload Relay และ ทามเมอร์ นะครับ ต่อไปเรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันเลยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นสายลาย ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นสาย neutral สายลายนะครับออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับ ออกจากฟิวส์ก็จะมาเข้า Overload Relay Overload Relay นะครับจะใช้หน้า Contact เอ็น ซี หมายเลข เก้าสิบห้า และหมายเลข เก้าสิบหก ออกจาก Overload หน้า Contact เอ็น ซี หมายเลข เก้าสิบหก ก็จะมาเข้าหน้า Contact ของ Timer หน้า Contact ของ Timer นะครับจะใช้หน้า Contact เอ็น ซี หมายเลข ห้า และหมายเลข แปด ออกจากหน้า Contact ของ Timer หมายเลข แปด ก็จะมาเข้า Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี ออกจาก Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี ก็จะมาเข้า Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ นะครับ หน้า Contact เอ็น โอ ออกจาก Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic ออกจาก Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง ออกจากคอยของแมกเนติก เอ สอง จุดนี้นะครับก็จะเป็นสาย neutral ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ main นะครับ ต่อไปนะครับเราอยากจะให้แมกเนติกค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ เราจะเอาหน้า contact ของแมกเนติกนะครับมาต่อคร่อม Push Button Start เพื่อจะให้แมกเนติกค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ เราจะใช้หน้า Contact เอ็น โอ นะครับของแมกเนติก จุดนี้นะครับจะเป็นหน้า Contact เอ็น โอ หมายเลข สี่สิบสาม และหมายเลข สี่สิบสี่ หน้า Contact ช่วยของ Magnetic นะครับ ก็จะมาต่อคร่อม Push Button Start หมายเลข สี่สิบสาม ก็จะเข้าด้านบนของ Push Button Start ส่วนหมายเลข สี่สิบสี่ ก็จะเข้าด้านล่างของ Push Button Start ต่อไปนะครับ เราจะมาต่อคอยของ timer คอยของ timer นะครับ จะทำงานพร้อมกับ Magnetic จุดนี้นะครับ คอยของ timer เอ หนึ่ง ของ Magnetic ก็จะมาเข้าหมายเลข สอง ของ timer ส่วน ส่วน เอ สอง คอยของ Magnetic ก็จะมาเข้าหมายเลข เจ็ด คอยของ timer ตัว timer นะครับ จะทำงานพร้อมกับ Magnetic เมื่อเรากด Push Button Start Magnetic ทำงาน timer นับเวลา ตัดการทำงานของ Magnetic นะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าด้านบนของฟิวส์ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านบนของฟิวส์ ออกจากด้านล่างของฟิวส์ก็จะมาเข้า Overload Relay หมายเลข เก้าสิบห้า จุดนี้นะครับจะเป็นด้านล่างของฟิวส์ ออกจากฟิวส์ก็จะมาเข้า Overload หมายเลข เก้าสิบห้า จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลข เก้าสิบห้า ออกจาก Overload หมายเลข เก้าสิบหก จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลข เก้าสิบหก ก็จะมาเข้าหน้า contact ของ timer หมายเลข ห้า จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลข เก้าสิบหก หน้า contact ของ Overload ก็จะมาเข้าหน้า contact ของ ทามเมอร์ หมายเลข ห้า นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหน้า contact ของ ทามเมอร์ หมายเลข ห้า ออกจากหน้า contact ของ ทามเมอร์ หมายเลข แปด ก็จะมาเข้า Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลข แปด หน้า Contact ของ ทามเมอร์ ก็จะมาเข้า Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี ต่อไปนะครับ ออกจาก Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี ก็จะมาเข้า Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ นะครับ ออกจาก Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี ก็จะมาเข้า Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ ออกจาก Push Button Start หน้า Contact เอ็น โอ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง จุดนี้นะครับจะเป็นหน้า Contact เอ็น โอ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง จุดนี้นะครับจะเป็นคอยของ Magnetic เอ หนึ่ง ต่อไปนะครับ เราจะต่อการค้างสถานะการทำงานของ Magnetic เราจะใช้หน้า Contact เอ็น โอ หมายเลข สี่สิบสาม และหมายเลข สี่สิบสี่ มาต่อข้อม Push Button Start นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลข สี่สิบสาม และหมายเลข สี่สิบสี่ หมายเลข สี่สิบสาม ก็จะเข้าด้านบนของ Push Button Start จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลข สี่สิบสาม หน้า Contact ของ Magnetic ก็จะมาเข้าด้านบนของ Push Button Start จุดนี้นะครับจะเป็นด้านบนของ Push Button Start ส่วนหมายเลข สี่สิบสี่ นะครับ หน้า Contact ของ Magnetic ก็จะมาเข้าด้านล่างของ Push Button Start จุดนี้นะครับจะเป็นหน้า Contact ของ Magnetic หมายเลข สี่สิบสี่ ก็จะมาเข้าด้านล่างของ Push Button Start นะครับ ส่วนจุดนี้นะครับจะเป็นด้านล่างของ Push Button Start ต่อไปนะครับเราจะมาต่อคอยของ Timer คอยของ Timer นะครับจะทำงานพร้อมกับ Magnetic เอ หนึ่ง คอยของ Magnetic ก็จะมาเข้าหมายเลขสองคอยของ Timer จุดนี้นะครับจะเป็น เอ หนึ่ง คอยของ Magnetic ก็จะมาเข้าหมายเลขสองคอยของ Timer จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลขสองคอยของ Timer ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสาย neutral สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ก็จะมาเข้า เอ สอง คอยของ magnetic jump จาก เอ สอง คอยของ magnetic ก็จะมาเข้าคอยของ timer หมายเลขเจ็ด คอยของ timer หมายเลขสองและเลขเจ็ดคอยของ magnetic เอ หนึ่ง และ เอ สอง ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker กด Push Button Start Magnetic ทำงาน Timer นับเวลา ตัดการทำงานของ Magnetic นะครับ Start หยุดทำงานด้วย Push Button Stop Start หยุดทำงานด้วย Timer Start หากมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์ Overload ก็จะตัดการทำงานนะครับ เมื่อ Overload ตัดการทำงานจะไม่สามารถสตาร์ทมอเตอร์ได้ เราต้องหาสาเหตุนะครับว่า Overload ตัดการทำงานเนื่องจากกระแสเกินในตัวมอเตอร์ เกิดจากอะไร ถ้าเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ กดปุ่ม Reset ที่ตัว Overload กด Push Button Start Magnetic ก็จะทำงาน Timer นับเวลา ตัดการทำงานของ Magnetic นะครับ ตัว Timer ตัวนี้นะครับ สามารถตั้งเวลาได้นะครับ วินาที นาที หรือชั่วโมง กดพุชบัตตอนสตาร์ท แมกเนติกทำงาน ทามเมอร์นับเวลา ตัดการทำงานของแมกเนติกนะครับ เราตั้งเวลาไว้ สิบ วินาทีนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ